ส่วนต้นนี้นะครับ น่าจะเป็นปีหน้านะครับ นี่ครับ ไปให้หมูก่อนแล้วกันนะครับผม อันนี้ก็ ยายก็มาช่วยนะครับผม นี่ ยายมาช่วยไปเขาใหญ่ๆนะครับ จำไม่ได้นะครับ คนปลูกเขาจำไม่ได้ว่าเป็นมะขามยักษ์หรือมะขามหวานนะครับ
ขามหวานกับมะขามหยัง
ผมหมูชอบกินนะครับ เขาจะกินน้ำมันนะครับ เขาก็จะกัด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  กินใบแล้วก็กินลูกนะครับ เขาก็ครับ พอตัดลงแล้วนะครับ เราก็จะเอา ใบมันนะครับ เอาใบมันนะครับ แล้วก็เอาลูกมันนะครับ นี่เอาไปให้หมูนะครับผม หมูชอบกินนะครับ เขาจะกินน้ำมันนะครับ เขาก็จะกัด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  กินใบแล้วก็ กินลูกนะครับ เขาก็ นี่ครับ ปล่อยให้ต้นใหญ่เกินนะครับ มันเลยบังแสงแดดต้นมะขามเลยไม่ค่อยโตนะครับ ผมปลูกไว้3 ปี ผมหมูชอบกินนะครับ เขาจะกินน้ำมันนะครับ เขาก็จะกัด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  กินใบแล้วก็ กินลูกนะครับ เขาก็ขามอะไรนะครับผม ส่วนวันนี้นะครับ ภารกิจของเราก็คือ นี่ครับ เอาใบ ต้นกระถินนะครับ ครับ พอตัดลงแล้วนะครับ เราก็จะเอา ใบมันนะครับ เอาใบมันนะครับ แล้วก็เอาลูกมันนะครับ นี่เอาไปให้หมูนะครับผม หมูชอบกินนะครับ เขาจะกินน้ำมันนะครับ เขาก็จะกัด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  กินใบแล้วก็ กินลูกนะครับ เขาก็ผม โอเคครับผม ขอบคุณมากๆนะครับ ที่รับชมคลิปครับ ครับ ถ้าได้โดนแสงแดดเต็มๆนะครับผม มะขามนะครับ นี่ครับ มี2ต้นนะครับ ต้นนี้ต้นขามอะไรนะครับผม ส่วนวันนี้นะครับ ภารกิจของเราก็คือ นี่ครับ เอาใบ ต้นกระถินนะครับ ไปให้หมูก่อนแล้วกันนะครับผม อันนี้ก็ ยายก็มาช่วยนะครับผม นี่ ยายมาช่วย ส่วนต้นนี้นะครับ น่าจะเป็นปีหน้านะครับ นี่ครับ ครับ ถ้าได้โดนแสงแดดเต็มๆนะครับผม มะขามนะครับ นี่ครับ มี2ต้นนะครับ ต้นนี้ต้น นี่ครับ ปล่อยให้ต้นใหญ่เกินนะครับ มันเลยบังแสงแดดต้นมะขามเลยไม่ค่อยโตนะครับ ผมปลูกไว้3 ปีไปให้หมูก่อนแล้วกันนะครับผม อันนี้ก็ ยายก็มาช่วยนะครับผม นี่ ยายมาช่วย นี่ครับ ปล่อยให้ต้นใหญ่เกินนะครับ มันเลยบังแสงแดดต้นมะขามเลยไม่ค่อยโตนะครับผมปลูกไว้3 ปีจะได้กินน้ำที่ ของกระถินนะครับผม ครับ พอตัดลงแล้วนะครับเราก็จะเอา ใบมันนะครับเอาใบมันนะครับแล้วก็เอาลูกมันนะครับ นี่เอาไปให้หมูนะครับเก็บนะครับเห็นหลานเก็บอยู่ผู้เดียวนะครับ ทรงเบิ่งหลานแล้วทรงสีบไหวแล้วนะครับแล้วยายเลยมาสอยนะครับ ขามอะไรนะครับผม ส่วนวันนี้นะครับภารกิจของเราก็คือ นี่ครับ เอาใบ ต้นกระถินนะครับแล้วครับเนี่ย เลยได้ต้นแค่นี้นะครับปกติ3 ปีจะต้นใหญ่กว่านี้นะครับ นี่ครับ3 ปีนี่ออกลูกแล้วนะครับปกติแล้วครับเนี่ย เลยได้ต้นแค่นี้นะครับปกติ3 ปีจะต้นใหญ่กว่านี้นะครับ นี่ครับ3 ปีนี่ออกลูกแล้วนะครับปกตินะครับถ้าได้โดนแสงแดดเต็มๆนะครับผม มะขามนะครับ นี่ครับมี2 ต้นนะครับต้นนี้ต้นหนึ่งต้นนี้ ปีหน้า ต้นปีนี้น่าจะออกดอกแล้วนะครับผมคิดว่าน่าจะติดลูกแล้วนะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับผมเก็บต้นกระถินนะครับผม โอเคครับผมขอบคุณมากๆนะครับที่รับชมคลิปครับ หนึ่งต้นนี้ ปีหน้า ต้นปีนี้น่าจะออกดอกแล้วนะครับผมคิดว่าน่าจะติดลูกแล้วนะครับ ไปให้หมูก่อนแล้วกันนะครับผม อันนี้ก็ ยายก็มาช่วยนะครับผมนี่ ยายมาช่วยครับถ้าได้โดนแสงแดดเต็มๆนะครับผม มะขามนะครับ นี่ครับมี2 ต้นนะครับต้นนี้ต้นเก็บนะครับเห็นหลานเก็บอยู่ผู้เดียวนะครับ ทรงเบิ่งหลานแล้วทรงสีบไหวแล้วนะครับแล้วยายเลยมาสอยนะครับ ไปให้หมูก่อนแล้วกันนะครับผม อันนี้ก็ ยายก็มาช่วยนะครับผมนี่ ยายมาช่วยผม โอเคครับผมขอบคุณมากๆนะครับที่รับชมคลิปครับ นี่ครับ ปล่อยให้ต้นใหญ่เกินนะครับ มันเลยบังแสงแดดต้นมะขามเลยไม่ค่อยโตนะครับผมปลูกไว้3 ปีผม โอเคครับผมขอบคุณมากๆนะครับที่รับชมคลิปครับ ที่มันล้มมาเนี่ยครับ ทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับ เพราะว่าตอนนี้เขา นี่ครับล้มทับต้นมะขามกิ่งมะขามอยู่นะครับ ผมเดี๋ยวมันจะหักนะครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาตัดต้นกระถินนะครับ ลงนะครับ ผมเพราะว่ามันบังแสงแดดต้นมะขามยักษ์นะครับ ผม อันนี้น่าจะเป็นต้นมะขามยักษ์นะครับ ผม เพราะนี่ครับ ปล่อยให้ต้นใหญ่เกินนะครับ มันเลยบังแสงแดดต้นมะขามเลยไม่ค่อยโตนะครับ ผมปลูกไว้3 ปีที่มันล้มมาเนี่ยครับ ทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับ เพราะว่าตอนนี้เขา นี่ครับล้มทับต้นมะขามกิ่งมะขามอยู่นะครับ ผมเดี๋ยวมันจะหักนะครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาตัดต้นกระถินนะครับ ลงนะครับ ผมเพราะว่ามันบังแสงแดดต้นมะขามยักษ์นะครับ ผม อันนี้น่าจะเป็นต้นมะขามยักษ์นะครับ ผม เพราะบังครับ พอตัดลงแล้วนะครับ เราก็จะเอา ใบมันนะครับ เอาใบมันนะครับ แล้วก็เอาลูกมันนะครับ นี่เอาไปให้หมูนะครับ นี่ครับ ปล่อยให้ต้นใหญ่เกินนะครับ มันเลยบังแสงแดดต้นมะขามเลยไม่ค่อยโตนะครับ ผมปลูกไว้3 ปีขามอะไรนะครับ ผม ส่วนวันนี้นะครับ ภารกิจของเราก็คือ นี่ครับ เอาใบ ต้นกระถินนะครับ ผม โอเคครับ ผมขอบคุณมากๆนะครับ ที่รับชมคลิปครับ ไปให้หมูก่อนแล้วกันนะครับ ผม อันนี้ก็ ยายก็มาช่วยนะครับ ผมนี่ ยายมาช่วยขามอะไรนะครับ ผม ส่วนวันนี้นะครับ ภารกิจของเราก็คือ นี่ครับ เอาใบ ต้นกระถินนะครับ ส่วนต้นนี้นะครับ น่าจะเป็นปีหน้านะครับ นี่ครับ ส่วนต้นนี้นะครับ น่าจะเป็นปีหน้านะครับ นี่ครับ จะได้กินน้ำที่ ของกระถินนะครับ ผม เก็บนะครับ เห็นหลานเก็บอยู่ผู้เดียวนะครับ ทรงเบิ่งหลานแล้วทรงสีบไหวแล้วนะครับและยายเลยมาสอยนะครับ จะได้กินน้ำที่ ของกระถินนะครับ ผม หมูชอบกินนะครับเขาจะกินน้ำมันนะครับเขาก็จะกัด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  กินใบแล้วก็ กินลูกนะครับ เขาก็ถามอะไรนะครับ ผม ส่วนวันนี้นะครับ ภารกิจของเราก็คือ นี่ครับ เอาใบ ต้นกระถินนะครับ ผมหมูชอบกินนะครับเขาจะกินน้ำมันนะครับเขาก็จะกัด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  กินใบแล้วก็ กินลูกนะครับ เขาก็ โอเคครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับ ผมเก็บต้นกระถินนะครับ ผม เก็บนะครับ เห็นหลานเก็บอยู่ผู้เดียวนะครับ ทรงเบิ่งหลานแล้วทรงสีบไหวแล้วนะครับและยายเลยมาสอยนะครับ แล้วครับเนี่ย เลยได้ต้นแค่นี้นะครับ ปกติ3 ปีจะต้นใหญ่กว่านี้นะครับ นี่ครับ3 ปีนี่ออกลูกแล้วนะครับ ปกตินะโอเคครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับ ผมเก็บต้นกระถินนะครับ ผม ไปให้หมูก่อนแล้วกันนะครับ ผม อันนี้ก็ ยายก็มาช่วยนะครับ ผมนี่ ยายมาช่วย โอเคครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับ ผมเก็บต้นกระถินนะครับ ผม เดี๋ยวมารอชมนะครับ ว่าเขาจะเป็นมะขามยักษ์หรือว่าเป็นมะขามหวานนะครับ เดี๋ยวถ้ามันออกลูกออกหน่วยมาแล้ว เดี๋ยวจะเอามาให้ดูนะครับ ว่ามันเป็นผมหมูชอบกินนะครับเขาจะกินน้ำมันนะครับเขาก็จะกัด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  กินใบแล้วก็ กินลูกนะครับ เขาก็เจ็บนะครับ เห็นหลานเก็บอยู่ผู้เดียวนะครับ ทรงเบิ่งหลานแล้วทรงสีบไหวแล้วนะครับแล้วยายเลยมาสอยนะครับ ที่มันล้มมาเนี่ยครับ ทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับ เพราะว่าตอนนี้เขา นี่ครับล้มทับต้นมะขามกิ่งมะขามอยู่นะครับ ผมเดี๋ยวมันจะหักนะครับครับ พอตัดลงแล้วนะครับ เราก็จะเอา ใบมันนะครับ เอาใบมันนะครับ แล้วก็เอาลูกมัน